ด่วนศาลไม่ให้ประกันตัวพิ้งกี้สาวิกาคดีแชร์ลูกโซ่ Forex 3D คุณผู้ชมครับวันนี้ 18 สิงหาคมครับล่าสุดที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกนะครับพนักงานอัยการสำนักอัยการคดีพิเศษ 4 นะครับได้ยื่นฟ้องนายกิติเชษฐ์ชัยเดชนะครับหรือว่าพี่ชายของคุณพิงกี้นะครับรวมกับพวกอีก 19 คนนะครับหนึ่งในนั้นก็คือมีพิงกี้สาวิกาอยู่ด้วยนะฮะซึ่งเป็นคดีแชร์ลูกโซ่ Forex 3D นะครับในฐานความผิด หลอกลวงร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จโดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชน ร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนและร่วมกันฉ้อโกงนะครับอันนี้ก็เป็นฐานของความผิดนะฮะโดยคำฟ้องเนี่ยระบุพฤติการนะครับว่า มีเจตนาทุจริตหลอกลวงโดยนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลอันเป็นเท็จผ่านระบบเว็บ www forex 3D นะครับและแอปพลิเคชัน Facebook ในชื่อบัญชีอภิรักษ์ครับแล้วก็อภิรักษ์โกธินะฮะและ Forex 3D นะครับโดยอ้างว่าจะนำเงินไปซื้อขายอัตราแลกเปลี่ยน เงินตราสกุลต่างๆนะครับหรือว่า Forex นั่นเองนะครับซึ่ง 19 คนนี้เป็น 19 คนที่ก็มีชื่อเสียงนะฮะเป็นบุคคลในวงการชั้นสูงหรือว่าไฮโซด้วยเหมือนกันนะครับรวมถึงบุคคลที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์ด้วยนะครับโดยการหลอกลวงนี้นะครับทำให้ประชาชนผู้เสียหายเนี่ยมีจำนวนทั้งสิ้น 9,824 คน และมีการกู้ยืมเงินรวมความเสียหายทั้งหมดนะฮะ 2,489,820,321 บาท 52 สตางค์โอ้โหนะฮะโดยคุณพิงกี้แล้วก็คุณแม่เนี่ยได้มีการยื่นคำร้องนะครับพร้อมหลักทรัพย์นะฮะเป็นโฉนดที่ดินนะครับเพื่อขอไปตัวชั่วคราวนะครับแต่ว่าศาลอาญาเนี่ยพิเคราะห์แล้วเห็นว่าถ้าเกิดว่ามีการปล่อยตัวชั่วคราวไปจำเลยที่ 2 และที่ 3 ก็คือคุณพิงกี้แล้วก็คุณแม่เนี่ยอาจจะหลบหนีได้นะครับจึงไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวนะครับก็มีการยกคำร้องไปนะฮะนั่นก็หมายความว่าคืนนี้อาจจะต้องนอนในคุกนะฮะคือตรงนี้เองเนี่ยศาลเขาก็ได้มีการประทับฟ้องคดีไว้พิจารณาเป็นคดีหมายเลขดำนะครับก็ตรวจสอบคำให้การจำเลยทุกคนเรียบร้อยแล้วนะครับก็มีการให้การปฏิเสธต่อสู้คดีนะครับศาลจึงนัดคู่ความตรวจพยานหลักฐานในวันที่ 26 กันยายนนี้เวลา 9 โมงตรงนะครับอันนี้ก็ต้อง รอความคืบหน้าอีกทีหนึ่งในวันที่ 26 กันยายนนะครับเวลา 9 โมงตรงนะฮะคือนี่เป็น สิ่งที่ทุกคนต้องระวังนะครับเวลามีการชักชวนไปแชร์ให้ไปแชร์ลูกโซ่เกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนต่างๆเนี่ยคือ Forex เองเนี่ยผมก็เคยลงทุนตรงนี้เหมือนกันแต่ว่าผมก็ไม่ได้ไปแชร์ลูกโซ่หรือไปกู้ยืมอะไรมานะฮะก็เป็นการลงทุนของตัวผมเองนะครับซึ่งตรงนี้ต้องระวังให้ดีนะฮะอ้าวคุณผู้ชมคิดยังไงก็คอมเมนต์มานะครับแหมเป็นกำลังใจให้กับคุณพิงกี้สาวิกานะฮะ